แรกในวันนี้ทีมฝากรัก ส่งหนุ่มหล่อจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ วี สิบสี่ เหินฟ้า และทีมฝันและไฟ ก็ส่งหนุ่มน้อยวัยมัธยมจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เทน วี หนึ่ง กับเพลงเจ้าหญิงครับ
ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใคร เคียงข้างกายอยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวมันพรางพรายเติมชีวิตให้มีความหมายด้วยใจใครสักคน แล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว แล้วมีความรักให้กันและกันเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว ใต้แสงดาวให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น เท่านั้น
เหินฟ้า เหินฟ้า วี สิบสี่ และ สิบ วี หนึ่ง นะครับ